ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และชาวราศีอื่น เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ อยู่ในราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ สิบสาม เดือนสาม มีนาคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้นะครับ ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ส่วนรังสีกับดาวพลูโต เท่ากับจุดเจ้าตาอาทิตย์ ความหมายจะแปลว่า การทำงานของต่อมต่างๆภายในร่างกาย จังหวะชั่วโมงประจำวัน อาหารมื้อหนึ่งหนึ่ง วันที่ผ่านพ้นไปอย่างไม่มีระเบียบแบบแผน หรือเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การลุล่วงไป การพัฒนาการของมันสมอง ความรู้ความเข้าใจ สภาวะที่ไม่มั่นคงในสาในสาธารณชน การการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงประจำชั่วโมง การเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันสิ้นสุด การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและผ่านไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ผมอ่านทุกประโยคจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทย ทีนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย คนอยากให้ผมสรุปคลิปนี้ นะ อันนี้ผมจะสรุปคลิปนี้แบบละเอียดนะ เรามาดูนี้กัน จุดเจ้าตาจันในการโคจรจริงณวันนั้นเนี่ย เขาอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาราศีกรกฎใช่ไหม สิบหก ลิปดาเขาได้รับอิทธิพล ของตัวนี้ ราศีตุลก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็จะตีความหมายก็คือเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องของเงิน สิ่งที่ทำให้คุณสุขใจ จันทร์ศุกร์ก็เหมือนแบบ ผู้หญิงที่มีความรักเอออย่างนี้ก็ได้ถ้าเป็นเรื่องความรัก หรือแบบ เออ ฉันได้ของที่ฉันชื่นชอบแบบนี้ก็ได้ นะ และ เออ หรือฉันได้เงินอย่างนี้ก็ได้หรือฉันได้งานที่ดีอย่างเงี้ยก็ได้ คราวนี้เราก็มาดูเนี่ยจุดเจ้าตาจันตรงเนี้ยทำมุม สี่สิบห้าองศากับดาวทิพย์แอนเมตอสแอนเมตอสก็คือสภาวะที่ กดดันสภาวะต้นทุนเดิมวัตถุดิบ ที่เรามีอยู่ เช่นคุณอาจจะมีสินค้าบางอย่าง คู่แข่งไม่มีเขาต้องมาหาคุณหรือคุณอาจจะทำงานเก่งบางอย่าง คนอื่นไม่มีคุณอดทน ลูกค้าก็ต้องมาหาเราแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็สามารถที่ตีความหมายในลักษณะ แบบนี้ก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อเหมือนแบบ สามารถ ทำบางสิ่งบางอย่างที่ถูก สภาวะอันจำกัดได้อันนี้คือ คำความหมายประโยคที่ว่าสภาวะอันจำกัดเนี่ย ก็มาจาก ตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยในดวงยูเรเนียน สำหรับใครที่ฟังครั้งแรกผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวงยูเรเนียนช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนข้อหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนเอ่อออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ยผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ย ไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่องคุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่งสิบวันสิบชั่วโมง ผมรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหมความสัมพันธ์จะไปได้ไหมหรือว่าบางคนทำธุรกิจไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหมมันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูงแล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมดเพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวงยูเรเนียนเนี่ย ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอนเพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน สองสามหมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะเช่น ดาวศุกร์เดินยังไงฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจรคือไอ้พวกเนี้ยไอ้ ไอ้ระบบ การความหมายของดาวแล้วพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใช่ไหมเขาจะสอนอย่างเงี้ยเขาจะแบบ เขาก็จะบอกว่าเออมันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวงยูเรเนียน ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบคอร์สคราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเคอยากจะเรียนคอร์สสองซ้ำได้ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จากสามหมื่นจ่ายหมื่นหนึ่งหมื่นห้าอย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวงยูเนียนเป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์สสองกับคนใหม่ที่มาเรียน ครั้งแรกมันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในคอร์สสองที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาวมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังมาสอนดวงยูเรเนียนเนี่ย พอสอนแป๊บเดียวคนที่เรียนคอร์สสองต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆอะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์สสามก็อีกหมื่นหนึ่งหมื่นห้าจากค่าเรียนเต็มสามหมื่นแบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไงแต่คนสอนเขามักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะมันมันต้องเรียนแล้วตกผลึกไม่ต้องรีบร้อน คือ คือจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบสามปีห้าปีแบบชิลๆแบบเนี้ยบางคนก็ต้องไปทำงานทำทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก มันมันอาจจะเป็นลักษณะของ ความกดดันบางอย่างที่ที่คุณสามารถรับได้ เมื่อคุณรับได้คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินได้ผลประโยชน์หรือได้ข่าวดีบางอย่าง อันนี้มันก็มันก็จะเป็นทิศทางที่ดี หรือคล้ายๆกับว่าคุณอาจจะมีอาชีพเฉพาะทางก็ได้ เช่นหมอพยาบาลทหารตำรวจครู เอ่อผลประโยชน์บางอย่างเนี่ยหรือว่าโอกาสบางอย่างก็จะมามาหาเรา ในลักษณะที่ เอ่อสิ่งที่เรามีอยู่อย่างที่ผมยกตัวอย่างอ่ะ บางคนอาจจะแบบ เอ่อจบแค่ป สี่ ป หก แต่ฉันทำกับข้าวเก่งฉันอาจจะนวดแผนไทยโอ้โหแบบลูกค้ามาแล้วแบบ โหหายหายเมื่อยหรือฉันอาจจะแบบเป็นคนทำฝีมือบางอย่างทำงานออกมาได้ได้ดีมาก อย่างเงี้ยก็ได้แล้วคุณก็จะทำให้คุณได้ได้เงินได้ผลประโยชน์ แบบลูกค้าพึงพอใจแบบเนี้ย คราวนี้เราก็จะมาดูตรงนี้ต่อ อันนี้ดาวพลูโตอ่าดาวพลูโต ดาวพลูโตก็เขาค่าองศาที่เขาอยู่เนี่ย ก็อยู่ที่ยี่สิบแปดองศาราศีมกรสามลิบดา ได้รับอิทธิพลของราศีมีนนี่คือดาวยูเรนัส ก็หมายถึงว่าคุณจะมีการพัฒนาการบางอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน หรือว่าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่ได้งานนี้แล้ว ก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานนี้หรือคุณคิดว่าความรักของคุณมันมันต้องแย่ หรือว่า คนนี้เขาหายหน้าหายตาไปนานอย่างเงี้ย ถึงช่วงนั้นอาจจะมีการติดต่อเข้ามาหรือคุณอาจจะได้ข่าวดีได้ข้อมูลจากเขาไปเห็นข้อมูลจากเขา ผ่านทางโลกออนไลน์บางอย่างอะไรประมาณนี้ ซึ่งอาจจะทำให้คุณแบบอ๋อที่แท้เขาก็เอออยู่ตรงนี้เองนะเอออะไรอย่างเงี้ยเขายังสบายดีอยู่อะไรอย่างเงี้ย อ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้ข้อมูลที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นี่ก็ ก็สามารถที่จะตีความหมายแบบนี้ได้ คือมันคือเรื่องการพัฒนาการ หรือหรืออย่างที่ผมบอกงานที่เราคิดว่า ลูกค้าหายหายหายไปนานละ พอถึงช่วงนั้นคุณก็มีโอกาสที่คุณอาจจะได้ลูกค้า ที่หายหายไปนานกลับคืนมา หรือแบบ หรือผลงานบางอย่างที่คุณเคยสร้างไว้อะ ที่ที่มันรู้สึกว่าคุณเองก็จำไม่ได้แต่ว่า ไอ้ผลงานบางอย่างเนี่ย อาจจะแบบ ส่งผลกระทบทำให้คุณ ได้รับโอกาสงานใหม่ที่ดีจากงานที่คุณเคยทำแบบนี้ สามารถที่จะตีความหมายในลักษณะ แบบนี้ได้เพราะว่าพลูโตมันคือการพัฒนาการการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่ดี ที่ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราอ่ะเออนะ อันนี้เนี่ยอันนี้เราอันนี้เราคราวนี้เรามาดูเนี่ยอ่ะ จุดเจ้าตาอาทิตย์ อาทิตย์ก็ ก็คือตัวเราสามีพ่อผู้ชายคราวนี้อาทิตย์อยู่ที่ยี่สิบสององศาราศีมีนแปดลิบดา ได้รับได้รับอิทธิพลของราศีธนูก็คือดาวพฤหัสก็คือเรื่องของ เรื่องต่างประเทศเรื่องของ เอ่อความสำเร็จการขยายตัวเช่น คุณอาจจะได้งานเยอะขึ้นหรือคุณอาจจะแบบว่า เอ่อทำงานตรงนี้แล้ว โอเคดีแล้วคุณก็ไปทำงานอีกหน้าที่หนึ่งที่มันดีขึ้นหรือคุณอาจจะมีการขยายงานแบบนี้ก็ได้ หรือความรักเรื่องของความรักคุณอาจจะมีความรักที่เรารู้สึกว่าเอ้ยความรักฉันพัฒนาการขึ้น รู้สึกว่าเออใจเย็นแล้วเออถึงมันจะนิ่งแต่ฉันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้ คราวนี้จุดเจ้าตาอาทิตย์ก็ติดกับดาวเอ่อเนปจูนอย่างที่ผมบอกไง สิ่งที่เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้คาดคิด ก็สามารถที่จะแบบ เกิดขึ้นในลักษณะที่ที่เรารู้สึกว่าเออเนาะ มีงานเข้ามาในลักษณะที่เราก็ เราก็ลืมไปแล้วล่ะว่าเราเคยทำงานชิ้นนี้อย่างเงี้ย แต่ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ หรือแบบ เออเนาะ คนนี้ที่เคยหายหน้าหายตาเรื่องของความรักอย่างเงี้ย ถึงช่วงนั้นก็อาจจะได้รับข้อมูลบางอย่าง อาจจะมีข่าวสารบางอย่าง หรือการติดต่อบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกพึงพอใจ แล้วก็ดาวเนปจูนสามารถแปลว่าต่างประเทศได้ นะ หรืออีกอย่างหนึ่งสามารถแปลว่า เอ่อ อินเทอร์เน็ตอากาศ คุณอาจจะได้รับข้อมูลบางอย่างมาจากโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่ง คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่า โอ้ยเขาสอนมานาน ประสบการณ์ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนู่น เพื่ออะไร เพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คน คนที่เรียนเนี่ย เป็นแล้วก็เก่งเลย แต่คนที่สอนเนี่ย เขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อ คุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ย เขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมด เมื่อเขา เขาให้ข้อมูลเราไม่หมด เราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ย สิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผม อ่า สมมุติ เอ่อ ผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน เอ่อ สิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ย สิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลย ไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำ โดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มี ผมให้หมด อันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อ สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอน เอาอย่างนี้ ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออ ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ย รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะ คอร์สหนึ่งที่เรียนกับ เอ่อ คนสอนเนี่ย หนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะมันก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไป เหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ย อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่ สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อ วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องจะไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มา ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ เช่นข้อมูลเรื่องของงานเรื่องของผลประโยชน์อย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องความรักอาจจะมีเรื่องการติดต่อผ่านทางโปรแกรมหาคู่ หรือว่าแบบ เอ่อ โลกอินเทอร์เน็ตแบบเนี้ยก็ได้ คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูนี้เลยนะครับ เราดาวสองตัวมารวมกันก็คือ ดาวพลูโต มารวมกับดาวจุดเจ้าตาจันทร์ก็คือศูนย์รังสีจุดที่มาสู่รังสีก็คือจุด midpoint ตรงเนี้ย มันเจออะไร เออมาเจอกับดาวทิพย์เซอุส เซอุสเนี่ยผมอ่านความหมายให้คุณฟังนะคุณจะได้ไปยุ่งกับสิ่งแวดล้อมอาชีพของคุณมันสำคัญมาก เซอุสเนี่ย เป็นดาวทิพย์ในดวงยูเรเนียนเท่านั้นนะดวงยูเรเนียนไม่ใช่โหราศาสตร์ตะวันตกคนละวิชากัน ดาวทิพย์เซอุสแปลว่าการอำนวยการทิศทางอำนาจที่ต้านทานไม่ได้ ความหมายทั่วไปการกระทำตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ กิจกรรมที่มีแผนไว้โดยสมบูรณ์เป้าหมายระยะยาวเครื่องจักรที่ใช้พลังงานไฟ หรือความร้อนอันรุนแรงการระเบิดของไฟดวงใหญ่เครื่องจักรกลผลผลิต ซึ่งเซอุสเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบสององศาราศีตุลสี่สิบห้าลิบดา อันนี้เนี่ยเขา เขาอยู่พิกัดของราศีแคปริคอนก็คือดาวเสาร์ ซึ่งตรงนี้มันก็สามารถตีความหมายว่าคุณจะมีความสำเร็จในสิ่งที่คุณ สามารถทำได้ดีกว่าคนอื่นที่คนอื่นก็ทำเหมือนคุณไม่ได้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนเลย หรือคุณอาจจะทำงานเก่าที่ค้างค้างมานานประสบความสำเร็จ คุณจะได้ความสำเร็จในสิ่งที่คนอื่นทำไม่เหมือนคุณ คู่เช่นคู่แข่งทำไม่ได้ เอ่อคนอื่นอาจจะไม่อึดเท่าคุณ หรือคุณอาจจะมีเทคนิคบางอย่างขั้นสูง หรือคุณอาจจะทำงานเก่าที่มันหมักหมมมานานแล้วคุณรู้สึก สำเร็จ เสร็จสิ้นอย่างเงี้ย มีการพัฒนาการทิศทางที่ดี หรือตรงนี้ก็สามารถแปลเรื่องความรักก็คือความรักคุณอาจจะมีเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่มีข้อจำกัดบางอย่าง แต่เรารู้สึกรับได้หรือเรารู้สึกว่า อาจจะไม่ได้เจอหน้ากันแต่เราก็มีความเข้าใจกันแบบนี้ คือในลักษณะของ ของทิศทางทิศทางที่ ที่ดีในเรื่องของความรัก สามารถตีความหมายแบบนี้ได้ ตอนนี้ถ้าเราถ้าเราลงรายละเอียดตรงนี้เนี่ยนะ อ๋อ อ่ะอ่านให้คุณฟังไง เอ่อ จุดเจ้าตาจานสุรังสีกับดาวพลูโตเนี่ยนะครับ นะจุดเจ้าตาจานสุรังสีกับ ดาวพลูโตนะครับ เท่ากับดาวทิพย์เซอุสก็คือทำสมการนี้มันสามารถแปลว่า ฟังนะครับแปลว่า รับตำแหน่งใหม่ กระทำสิ่งใหม่ รับงานใหม่ ชั่วโมงแห่งการเพิ่มผลผลิต อันเนี้ยผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยเลยนะ คือมันเป็นทิศทางที่ดีมาก ก็คืออย่างที่ผมบอกคุณอาจจะได้รับงานชิ้นใหญ่งาน ประสบความสำเร็จที่เติบโตขึ้นหน้าที่การงานของคุณดีขึ้น หรือคุณอาจจะได้เงินได้ผลประโยชน์ หรือคุณอาจจะได้ความรักที่ดีขึ้น อาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักดีๆ โอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดขึ้น แล้วมันเป็นทิศทาง ทิศทางที่เป็นไปตามเป้าหมาย ที่เราที่เราเห็นภาพได้ คืออันนี้ถือว่าดีเลย แล้วแล้วมันจะเป็นแบบไหน คือตะกี้ที่ผมอ่านดาวทิพย์เซอุสเนี่ยที่มีคำว่า เอ่อเป้าหมายระยะยาว แล้วก็เครื่องจักรที่ใช้พลังงานไฟใช่ไหมไอ้คำว่าเครื่องจักรที่ใช้พลังงานไฟ เราอาจจะมองโหไปอยู่โรงงานถลุงเหล็กที่มีเครื่องจักร ปั๊มดังๆ โรงกลึงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นเครื่องจักรที่ใช้พลังไฟอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมือถือเราอย่างเงี้ย แล้วก็ ที่มีคำว่าหรือความร้อนอันรุนแรงก็คือ คือเราใช้คอมพิวเตอร์มันก็จะร้อนใช่ไหม ใช้โน้ตบุ๊กมันก็จะร้อน คุณใช้มือถืออะเดี๋ยวแบตเตอรี่หลังมันก็ร้อนอันนี้เนี่ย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 ก็คือเครื่องมือที่คุณจะได้ได้ข่าวดี การระเบิดของไฟดวงใหญ่อะคุณอาจจะมองโอ้โหระเบิดตุ้มตามหรือแบบโอ้โหโรงงานถลุงเหล็กแบบเหมือนลวกลาวามาแบบเหล็กร้อนๆอย่างเงี้ยนึกภาพมีไอเหมือนดูในหนังอะ มันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นไม่มีใครไปอยู่นั้นหรอก ก็คือการระเบิดของไฟดวงใหญ่แล้วต้องประยุกต์ในลักษณะของเช่น เอ่ออีเมลที่เข้ามาหรือว่า ไลน์ ที่ติ้งเข้ามาหรือ Messenger ที่ลิงก์เข้ามาเสียงอะติ้งเนี่ยอันนี้แหละคือการ connect ก็คือการ connect ของสัญญาณ นี่ไงนี่คือการประยุกต์ ประยุกต์กับเอ่อเหตุการณ์ปัจจุบัน เช่นคุณอาจจะได้อีเมลข้อมูลที่คุณได้งานใหม่ได้ผลประโยชน์ใหม่หรือว่า Messenger ทำให้คุณได้งานมีคนทักมากดไลค์ให้คุณเอ่อมีคนทักมาเอ่อชอบเราอะไรอย่างเงี้ยส่งสติ๊กเกอร์มาอย่างเงี้ย คือแบบ คุณอาจจะมีข้อมูลที่คุณได้เห็น เอ่อเรื่องของงานเรื่องของลูกค้าติดต่อเข้ามาบางคนอาจจะแบบโอ้โหฉันไม่ได้เรียนเน็ตหรอกมันจะแปลว่าอะไร มันก็แปลว่า คุณรับสายโทรศัพท์อย่างนี้ก็ได้ เพราะโทรศัพท์ใช้ไปมันก็ร้อนถูกไหมมันก็เป็นตาม ความหมายของดาวทิพย์เซอุสเนี่ย แล้วก็ การระเบิดของไฟดวงใหญ่มันก็คือโทรศัพท์เข้ามาไง นั่นแหละ นั่นคือการ connect ของสัญญาณ นี่นี่คือมันเป็นทิศทางที่ดีมาก คือแบบ คือคือผมว่าอ่านจากดาวที่มันโคจรจริงอะนะ ผมไม่ได้มามามาพูดเอาใจหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอก คือผมถึงบอกว่าเราไปพิสูจน์กันมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์บวกลบ เพราะผมอ่านจากเหตุเหตุการณ์ดาวที่มันโคจรจริงที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเรา แล้วก็ถ้าลงรายละเอียดที่ลึกขึ้นไปเนี่ยโหนดความสัมพันธ์เนี่ย ก็มาโยงกับจุดเจ้าตาอาทิตย์ก็คือ คุณจะเป็นลักษณะของคนที่ผูกพันกับเรา เขาไว้ใจเราให้งานเราเขาชอบเราเรื่องของความรัก แล้วก็เป็นลักษณะที่คุณแบบไม่ได้คาดคิด ว่าดาวเนปจูนก็คือเหมือนเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉันแต่มันก็มีโอกาสเกิดขึ้น หรือการติดต่อทางโลกออนไลน์ที่ข้อมูลที่เราได้รับ นะ ทีนี้เราก็มาสมการสามตัว a บวก b ลบ c a ก็คือเอ่อ ดาวพลูโต c ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ c เนี่ย ก็คือเอ่อ จุดเจ้าตาอาทิตย์ สมการสามตัวตรงนี้ มาเจออะไร เรียกว่าจุดอิทธิพลภาษาอังกฤษว่า sensitive point จุดอิทธิพล sensitive point ตรงนี้ก็เจอกับจุดเจ้าตาจันทร์ใช่ไหมพระจันทร์ก็คือของถูกใจ แล้วก็มาโยงจุดเมษก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณใหม่ สิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วอยู่เรือนตาที่สองก็คือเรือนตาที่สองก็คือราศีพฤษภ ก็คือการคัดสรรการเก็บออมผลประโยชน์เรื่องของดาวศุกร์ก็คือเรื่องดาวศุกร์ก็แปลว่าอะไร ก็ความรักความสุขใจเรื่องของเงินก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้เงินผลประโยชน์สิ่งใหม่งานเช่นงานชิ้นใหม่เกิดขึ้นความรักครั้งใหม่หรือว่า ข้อตกลงบางอย่างเรื่องของความรักกับคนเก่าก็ได้แต่ว่าเราแบบเข้าใจกันนะอะไรอย่างเงี้ย คือ แล้วก็หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของเงินก้อนใหม่งานชิ้นใหม่ ก็ทำให้เราได้ผลประโยชน์ที่ดี คราวนี้เราก็มาดูกับตัวนี้อันนึงจุดอิทธิพลตรงนี้นะครับ จุดอิทธิพลตรงนี้ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตา Ascendant สิ่งแวดล้อมแล้วก็จุดเจ้าตาจันทร์เห็นไหมก็ของถูกใจกับเช่น Ascendant ก็แปลว่าคนรักก็ได้แปลว่างานก็ได้ แปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณอาจจะได้งานชิ้นใหม่ ผลประโยชน์ก้อนใหม่ ความรักในสิ่งใหม่ที่คุณสร้าง ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นการสรุป ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามนะครับ ผมก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คุณจะได้เงินหมื่นแบบง่ายๆก็ได้ไปเลย สองหมื่น อย่างเงี้ยคุณจะได้เงิน หนึ่งแสน ก็ได้ไปเลย สองแสน ง่ายๆนะขอให้เป็นจริงด้วยเถิดสาธุ นะอันนี้พูดจากใจจริงนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่แบบ สนใจอยากสมัครสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง แบบวันที่เกิดเหตุการณ์เอ่อสองช่องก็คือ Uranian หนึ่งร้อยบาท Uranian Line แปดสิบบาท วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้าสามสิบวันนะครับระหว่างดูคลิปไม่มีโฆษณา แล้วก็สมัครครบสองช่องก็ คุณจะได้ คุณทักมาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่าสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนเพราะมันเป็นมันเป็นจุดเจ้าตาดาวดวงดาวของคุณจริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะมันคือของเราเดือนปีเกิดของเรา นะ สำหรับคนที่แบบฉันสมัครสมาชิกช่องไม่เป็นทำยังไง คุณก็ เอ่อทักมาในไลน์ผมก็ได้ หรือว่าพิมพ์เข้ามาใน YouTube ข้างใต้เดี๋ยวผมก็จะติดต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณสมัครแน่นอน ถ้าคุณอยากสมัครนะครับ แล้วก็ คือจริงๆแล้ววันวันนี้ ตอนที่ผมผมหา สมการนี้มันเป็นสมการที่ คือคือเห็นแล้วมันเป็นโครงสร้างที่ดีจันทร์พลูโตเนี่ย ก็คือของถูกใจที่มีการพัฒนาการ แล้วก็อาทิตย์ก็คือตัวเราอ่ะก็แปลว่าของถูกใจที่มีการพัฒนาการที่มันจะได้ที่ฉันจะได้ ก็คือ คือมันดีแล้วที่แล้วที่ผมรู้สึกว่า เอ้ยมันมันเข้าท่ามากแล้วมันแบบมัน work มากก็คือ เนี่ยดาวพลูโต ลากมาสู่ทั้งสี่กับจุดเจ้าตาจันทร์มาเจอดาวทิพย์เซอุสเลยเนี่ยโอ้โหเซอุสนั่นคือทิศทางที่เป็นไปตามเป้าหมายแล้วความหมายดีด้วย ใช่ไหม เนี่ยการรับตำแหน่งงานใหม่การทำสิ่งใหม่รับงานใหม่ ชั่วโมงแห่งการเพิ่มผลผลิตโอ้โหมัน มันสุดยอดอะ แล้วก็ถ้าถ้าเรารู้ดูเนี้ย วันสมการ ที่ผมอธิบายตอนต้นนะค่าองศาเนี่ย มันจะมีตรงเนี้ยทำมุมเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ solar day ก็คือ solar day ก็คือเหมือนพระอาทิตย์ทรงกลด ก็คือพระอาทิตย์ที่ตั้งฉากกับศีรษะเรา ซึ่งซึ่ง ก็มาอยู่ใกล้กับดาวยูเรนัสก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ กับเราแบบที่เราไม่ได้คาดคิด แบบหรือการติดต่อทางโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์ทั้งหลายอย่างเงี้ยการติดต่อต่างประเทศที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวของเรา คือมันก็จะเป็นทิศทางที่ ที่ถือว่าถือว่าโอเคดีแล้วก็ Ascendant ตรงเนี้ยที่อยู่ในราศีธนู ที่สุดท้ายที่มาเจอกับเอ่อ จุดเจ้าตาจันเนี่ยอันนี้ก็เหมือนแบบ คุณก็มีโอกาสที่คุณอาจจะได้งานที่ถูกใจได้ความรักที่ดีพึงพอใจคือมันเป็นมันเป็นที่ทิศทางที่ดีนะ อันนี้คือมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณแน่บางคนอาจจะเกิดเรื่องดีบางคนอาจจะเกิดเรื่องดีเรื่องเงินบางคนอาจจะเกิดเรื่องดีเรื่องของความรักบางคนอาจจะเกิดเรื่องดีเรื่องของเอ่อผลประโยชน์บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะเรื่องของความรักบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของงานอย่างเงี้ยคือมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนบางคนจะเกิด แต่ละส่วนไม่เท่ากันเพราะมันอยู่ที่จุดเจ้าตาดวงดาวของคุณแต่มันเกิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกลบแล้วเราไปพิสูจน์กันนะ ก็ สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้นะครับพลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกๆคนนะครับฝ่าฟันความเลวร้ายนะครับความยากลำบากไปได้นะครับ นะมีเงินเต็มกระเป๋านะครับมีการงานที่มั่นคงมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความรักที่หวานชื่น แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ